สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ pesd TV วันนี้จะไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ ก็วันนี้จะมา ชี้แจงเรื่อง เขาก็ไม่ได้ชี้แจงหรอก ผมอยากเล่นเกมกับท่านผู้ชมบ้างนะครับ ตอนบ่าย 2เซิร์ฟ Growtopia ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปเล่นด้วยกันนะครับ ถ้าอยากเข้าเซิร์ฟผมนะครับ รอครับ รอ ถ้าอยากเล่นกับผมนะครับ บ่าย 2ทุกวันผมจะเข้าเซิร์ฟผมนะครับ บ่าย 2ตรงนะครับ ผมจะเข้าเซิร์ฟผมทุกวันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ 5 วันหยุดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์จะเข้าตอนบ่าย 2นะครับ ตอนจันทร์ถึงศุกร์ผมอาจจะเข้าดึกหน่อยนะครับ เพราะผมกลับโรงเรียนดึกมาก สักประมาณทุ่มตรงครับ ผมจะเข้าเซิร์ฟผมนะครับ โอเคครับ เซิร์ฟผมก็ตามนี้เลยครับ นี่ครับเซิร์ฟผมนะครับ นี่ครับเซิร์ฟผมนะครับ ผมจะพาไปเล่นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยกันนะ บ่าย 2วันนี้ เจอกัน